สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ ป้ายจราจรน่ารู้ฉบับอัปเดต EP 2 มาพบกันที่ป้ายแรกกันเลยนะครับ ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ความหมาย ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถจักรยาน รถสามล้อ รถจักรยานยนต์ ความหมาย ห้ามรถจักรยานยนต์ รถสามล้อ รถจักรยานยนต์ ผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามใช้เสียง ความหมาย ห้ามมิให้ใช้เสียงสัญญาณ หรือทำให้เกิดเสียงที่ก่อการรบกวนด้วยประการใดๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามคน ความหมาย ห้ามคนผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามจอดรถ ความหมาย ห้ามมิให้จอดรถทุกชนิดระหว่างแนวนั้น เว้นแต่การรับส่งคนหรือสิ่งของชั่วขณะ ซึ่งต้องกระทำโดยมิชักช้านะครับ ป้ายห้ามหยุดรถ ความหมาย ห้ามมิให้หยุดรถหรือจอดรถทุกชนิดตรงแนวนั้นเป็นอันขาด ป้ายหยุดตรวจ ความหมาย ห้ามผู้ขับรถหยุดรถที่ป้ายนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจและเคลื่อนรถต่อไปได้เมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจแล้วเท่านั้นนะครับ ป้ายจำกัดความเร็ว ความหมาย ห้ามมิให้ผู้ขับรถทุกชนิดใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามจำนวนตัวเลขในแผ่นป้ายนั้นๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย จนกว่าจะพ้นที่สุดระยะที่จำกัดความเร็วนั้นนะครับ ป้ายห้ามรถหนักเกินกำหนด ความหมาย ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด หรือเมื่อรวมน้ำหนักรถกับน้ำหนักบรรทุกเกินกว่าที่กำหนดไว้เป็นตันตามจำนวนตัวเลขในเครื่องหมายนั้นๆเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถกว้างเกินกำหนด ความหมาย ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีขนาดกว้างเกินกำหนดเป็นเมตรตามจำนวนตัวเลขในเครื่องหมายนั้นเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนะครับ ป้ายห้ามรถสูงเกินกำหนด ความหมาย ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีความสูงของรถรวมทั้งของที่บรรทุกเกินกว่ากำหนดเป็นเมตรตามจำนวนเลขในเครื่องหมายเข้าไปในเขตทางหรืออุโมงค์ที่ติดตั้งป้ายครับ ป้ายให้เดินรถทางเดียวไปข้างหน้า ความหมาย ให้ขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนด ป้ายทางเดินรถทางเดียวไปทางซ้าย ความหมาย ให้ขับรถไปทางซ้ายแต่ทางเดียว ป้ายทางเดินรถทางเดียวไปทางขวา ความหมาย ให้ขับรถไปทางขวาแต่ทางเดียว ป้ายให้ชิดซ้าย ความหมาย ให้ขับรถผ่านไปทางซ้ายของป้าย ป้ายให้ชิดขวา ความหมาย ให้ขับรถผ่านไปทางขวาของป้าย ป้ายให้เลี้ยวซ้าย ความหมาย ให้ขับรถเลี้ยวไปทางซ้ายแต่ทางเดียว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ